อันนี้เปล่า เออไป
เออ เออ เออ
ตื่นเต้นมาก ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ
เออ
sound check กัน หนักมาก
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก นอนแบบ แต่นอนเยอะมาก แล้วก็ตื่นเร็วมากเพราะตื่นเต้นกลัวไม่มีเสียงร้องเพลง
เออ ตื่นกี่โมง
ตื่น6 โมงเช้าวันนี้ตื่นเช้ามาก
6 โมงเช้าเลย
เพราะว่ากลัวเสียงไม่ตื่นตามตัว ก็เลยต้องรีบเพราะว่าเรา sound check เช้ามาก เดี๋ยวไปเตรียมตัวข้างในกัน
ปะ
เดี๋ยวเราจะทำการ sound check กันนะคะตอนประมาณ
โอเค
10 โมงครึ่ง ตอนนี้พี่ๆเขาก็กำลัง เซตเครื่องดนตรีแล้วก็เซต พวกจอพวก texture ต่างๆ แล้วก็มีเก้าอี้สำหรับแขก VIP สำหรับ แฟนคลับนะคะที่มาวันนี้ เรามีแฟนคลับ
อืม
<coughs> 100 คนที่เป็นผู้โชคดีจากการลงทะเบียน กรอกแบบฟอร์มนะคะที่เข้าร่วมงาน ซึ่งก็จะเป็น 100 คนที่สุดแสนพิเศษ เพราะว่าเราจะได้เห็นการเล่นสดครั้งแรกของอัลบั้ม Bloom เลยค่ะ
กลองเปลี่ยนเป็นโมโนไหมพี่
ฮัลโหล ฝันถึงตอนที่เรา มองหน้ากันแต่เมื่อเขาเข้ามาเข้ามาในสายตาของเธอ ตอนที่เขาเข้ามาเธอก็มีใจที่มองเห็นกัน แต่ไม่รู้ทำไมเธอ ที่รักเรา ขอบคุณเธอคนนี้ ที่รักกันเสมอ แค่ฉันมีเธอ แค่ทำให้ฉันได้เจอกับตัวฉันให้ฉันดีที่สุด คำตอบของทุกสิ่ง แท้จริงคือเธอที่ฉันรอ ต่อยนานสักเท่าไรไม่เคยจำถ้าเธอยังรักแล้วจะเลิกกันทำไม ถ้าไม่เธอรักต้องเสียใจ ก็ยื้อต่อไปไม่มีเธอรอเธอรักแล้วจะเลิกกันทำไม แค่พูดว่าไม่รักก็เข้าใจ ฉันไม่แค่เธอแค่ทิ้งไป ไอ้ความรู้สึกอะไรแบบนั้นโยนมาที่ฉันก็ได้ แค่เธอไม่เคยคิดว่าผิดอยู่แล้วไง ก็ไม่ต้องแบกไปแค่เธอน่ะทิ้งไว้ให้ฉันผิดเหมือนทุกทีถ้ามันดีกับเธอ Goodbye, goodbye Mr. Always right. Goodbye, goodbye Mr. Always right. Goodbye, goodbye ถ้าไม่แค่เธอแค่ทิ้งไปไอ้ความรู้สึกอะไรแบบนั้นโยนมาที่ฉันก็ได้ ก็เธอไม่เคยคิดว่าผิดอยู่แล้วไง ก็ไม่ต้องแบกไปแค่เธอน่ะทิ้งไว้ให้ฉันผิดเหมือนทุกทีถ้ามันดีกับเธอ ตอนนี้เรา sound check เสร็จเรียบร้อยนะคะ เรากำลังเตรียมตัวเพื่อ สัมภาษณ์สื่อตอนประมาณ 4 โมงเย็น วันนี้เราก็ทำการเปลี่ยนหลายลุคอีกเช่นเคย แต่ว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาเจอคนจริงๆอาจจะตื่นเต้นกว่านี้อีกนิดนึง แต่จะพยายามทำให้ดีที่สุด ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวสัมภาษณ์สื่อนะคะ ตอนนี้พี่ๆสื่อมวลชนก็อยู่ด้านหน้าเตรียมตัวกำลังจะทยอยเข้ามาแล้วนี่ก็ลุคแรกของเราเป็นลุคสัมภาษณ์สื่อของเรา
เอออ่ะ
เต้นมากค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะ finish look นะคะ เพื่อไป standby รอขึ้นเวทีเพลงแรกแล้วค่ะ ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากครับ ไม่รู้ต้องทำอะไรบ้างจำสคริปต์ไม่ได้เลย แต่ว่าเรา run through สคริปต์ไปแล้ว
ผีเสื้อเวอร์
ฟาร์มผีเสื้อ
อ๋อ
เป็นฟาร์มผีเสื้อ เพราะว่าชุดไม่มีอะไรที่เป็น Bloom เลยวันนี้ โดนเจ้าของงานกันซีนมาเขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็น Bloom แต่ว่าพิธีกรให้ใส่เสื้อสีดำครับ เราก็เลยทำหน้ากันซีนเจ้าของงานกลับ
พร้อมไหม กี่เปอร์เซ็นต์
เอาดีก่อนมั่นใจคือเดียว
กี่เปอร์เซ็นต์ให้กี่เปอร์เซ็นต์ให้ตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์100
ถึงคราวต้องปิดฉากสักที ฉันคงพอแค่นี้ ถ้ามีแค่เธอ ทิ้งไปไอ้ความรู้สึกอะไรแบบนั้นโยนมาที่ฉันก็ได้ ก็เธอไม่เคยคิดว่าผิดอยู่แล้วไง ก็ไม่ต้องแบกไปแค่เธอน่ะทิ้งไว้ให้ฉันผิดเหมือนทุกทีถ้ามันดีกับเธอ Goodbye, goodbye Mr. Always right. Goodbye, goodbye Mr. Always right. Goodbye, goodbye.
คือทุกอย่างผ่านไปได้ดีมาก
Bravo Bravo
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับงานวันนี้นะคะ ก็อยากฝากอัลบั้ม Bloom ไว้ด้วยนะคะอย่าลืมไปดู MV ถ้ามันดีกับเธอด้วยนะคะฝากทุกคนไปปั่นวิวแล้วก็ฟังเพลงเมนกันเยอะๆนะคะ ชอบเพลงไหนยังไงก็เมนตอบกันได้นะคะขอบคุณนะ
ไม่มีคนไหน ทำให้ฉันรู้ ว่าการมีอยู่ของฉันไม่ได้ไร้ความหมายนอกจากเธอคนนี้ที่รักกันเสมอ แค่ฉันมีเธอ ก็ทำให้ฉันได้เจอกับเวอร์ชันที่ฉันดีที่สุด